จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนค่ะมื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนั่นนะจะสิได้มากินข้าวเนาะค่ะเนาะผู้กินก็กินผู้ซอยก็ซอยพ่อแม่พี่น้องมาเด้อค่ะ
นะครับ กินเพื่ออะไรเด้อ
<laughs> อันนี้แม่บ้านสิกินนั่นเครื่องในเนาะค่ะเนาะพอบ้านแล้วอ่อน มีหน้าที่หั่นก็หั่นไปเนาะค่ะเนาะมามากล้ามากินนะแม่
กินเลยอิ่มแล้ว
มึงแน่พ่อแม่พี่น้อง หลายหักหลายแน่ จังได้สิกินเบิด
สิกินยัง
<laughs> จังได้สิกินยัง
สิกินเหลือ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โอ้นี่เอาล้วน
วันนี้ก็เป็นวันเสาร์แล้ว
วันจันทร์ทำงาน
อยู่เสาร์อาทิตย์บ่ะ
อืมเสาร์อาทิตย์ จันทร์ทำงานนะครับ
เขาสนเกิดเพราะว่า
ผักกับสิมีแต่ต้นหอมนี่แหละค่ะ ผักเบิดพ่อแม่พี่น้อง ท่านให้เขาไปหาอยู่นะคะเนาะ กินซัมมี่ก่อน
กินเท่าที่มีก่อน
ส่งแห้งเหรอ
อืม ตับพ่อแม่พี่น้อง ของหมักแม่บ้านค่ะนี่ตับตับตับ
ไม่เห็นมันน่ะ
ยังแต่
นะคะเห็นนะไปเลย มา อีเอ็มเฮอเราใช้ โอ้ใส่แย่ใส่ ลาบปาก
จะซอยเห็นยังไง
ใช่
<coughs> นี่แหละ
ตากแดด
เนื้อพูดเนาะค่ะเนาะ เนื้อพูดค่ะ
ตากแดดกัน
หลายก็เลยเสียน ซอยตากแดดพ่อแม่พี่น้อง
ตากแดด
อืมแมงวันมากวนแล้วบัด
ใช่ ตากแดดก่อน
โอ้ยกินไปกินมากอะสายพานเริ่มย่านแล้วพ่อแม่พี่น้อง จะค่ำเกินพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยอิ่มกันดอกพ่อแม่พี่น้องอิ่มแล้วอิ่มแล้วกินแต่โดนเท่าละ จ้าพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนากับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะเด้อที่เข้ามาส่งกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้กันนะคะ คลิปหน้าจังมาพอกันใหม่เนาะค่ะพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ลำลำรวยๆกันทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อมื้อนี้แม่บ้านก็สิได้กล่าวว่าสวัสดีค่ะ